สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็พบกับ Acstring in Mega Man Rock Force โอเค ก็เราก็ปราบบอสไปได้ 2 ตัวแล้วนะครับ ก็คือ Rockman กับ Power Man นะฮะ เราก็จะเหลือ Terror Man กับ Flare Man ซึ่งดูจากโงเฮงแล้ว Terror Man ละกัน ดูเหมือนจะมีแขนสี่แขนขาสามขาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ อันนี้ด่าน จากด่านฟิวส์แมนนะฮะ รู้สึกจะเป็นฟิวส์แมนผสมกับคลิปแมนใช่ป่ะ เนี่ย ระเบิดเนี่ยมาจากคลิปแมน หรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิด ส่วนไอ้ตัวกดระเบิดเนี่ยมาจากดันฟิวส์แมนนะฮะ โอ้โห อุปสรรคเยอะมาก ด่านนี้เหมือนด่านวัดใจยังไงงั้นนะฮะ ทางอีอยู่ข้างบน กูอยากได้ อ้าว ลาชอย ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยว โอเค อ้าว เจ้าราชช่วยกูที สวยงาม ต้องเก็บละฮะ เพราะตอนนี้มันเหลือไม่มากนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยแมงมุมระเบิด โอเค ด่านวัดใจครับ ด่านวัดใจ เดี๋ยวกระโดดป้าย ไม่ถึง ช่างมัน โอ้ โอ้ ด่านแบบนี้มันให้ทำอะไรกับไอ้หนามนี่วะ อ๋อ หรือว่า แค่ให้หลบเฉยๆวะ อ๋อ งงกับไอ้น้ำเมื่อกี้อยู่นะฮะ โอเค สไลด์หลบข้างล่างแม่ง กูรีบไป กูรีบไว้ กูไม่มีเวลามาก ไป รีบไปครับ ระเบิดช่างมันแล้วตอนนี้ ไอแมงมุมบ้าเอ้ย ไปแล้ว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  ไอ้บ้าเอ้ย ลืมไปใช้กอนเลตก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวนะ น่าจะหลบไปเฉยมั้งผมว่า อ๋ออย่างนี้นี่เอง เดี๋ยว F5 พอแล้วกัน แล้วก็ ใช้เอดี้ เติมเลือดให้กูดิ เยี่ยมมาก ลืมไปว่ามีเอ็ดดี้เพิ่มเลือดได้นะฮะอุ้ย ซอมบี้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวข้างบนมีค้างคาว โอเค ให้มาทำไมชีวิตเนี่ยให้มาทำไม กูมีเยอะแล้ว กูมี Infinity Life เว้ยโอเค ข้างบนมีพลังชีวิตซึ่งไม่จำเป็นต้องเอานะฮะอุ้ย ตกใจซอมบี้ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็น checkpoint นะฮะ ไอหมาสามหัวมาอีกแล้ว สามหัวสามหางนะฮะ แล้วก็เกิดอาการค้างอีกแล้ว เย่ตายแล้ว เอ้า ทำไมกับไอ้นี่ดี เดี๋ยว flare ไม่เอา ตึม ระเบิดนี้นักรำคาญ ขอใช้ไอ้นี่แล้วกัน โอเค ไป เฮ้ย อ่ะมาอีกมาอีก เดี๋ยว ไปไหนก็ไปแล้วไป ใช้ท่านี้หน่อย แล้วจะให้กูผ่านไง ฮึบโอเค ฮึบ โอเค บายบาย โอ้ยโดดก่อนก็ไม่ได้ โอเค ต้องรอ โอเคไป หลบด้านข้างได้นี่หว่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยใช้ก็ได้วะ แล้วตอนนั้นกูผ่านได้ยังไง ฮึบฮึบโอเค ฮึบ หลบนิดนึงแล้วก็ไปโอเค เฮ้ย What the fuck มาอย่างนี้เลยเหรอ มันจะมากไปแล้วนะ ไม่คิดจะให้ข้าตั้งตัวเลยหรือยังไง เฮ้ยสงสัยต้องใช้ F5 จริงจังละไม่ไหว ด่านมันยาก โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค เอาโผล่มา เออ อย่าโดนน้ำกูขอร้อง ฮึบ เอา โอเค โอเค ไป ตรงนี้ F5 จริงจัง เอ้า ยังไง โอเค ไปทางนี้หรอกเลย โอ้ย อ๋อ เข้าใจคอนเซปต์ละ ซอมบี้ไปไกลส้นตีน ลบ อย่างนี้นี่เอง หลบก่อน กูไปละ ลงหรือเปล่า น่าจะลงอะนะ โอเค ไป F5 ไว้ก่อน ฮะ ทำไมมี X วะ เดี๋ยว ต้องตีให้ตายก่อนสินะ โอเค เอ้า มันขึ้น X ทำไมวะ หรือว่าเราต้องปราบมันเหรอ งงวิธีผ่านด่านมันเว้ย มันต้องเป็นรหัสลับอะไรสักอย่างแน่นอน เดี๋ยวดูต่อไป อ๋อ ต้องรอให้มันลงข้างล่างใช่ป่ะ เอาผิด ห่วย ต้องอยู่ตรงกลางอย่างเดียวสินะ เพราะฉะนั้น ผมขอใช้ท่านี้แล้วกัน โอเค ไม่ใช่ ก็แสดงว่าซ้ายสินะ โอเค เอ้าก็ไม่ถูก แล้วจะล่อให้มันไปทางไหนล่ะครับมันก็บอกกูดีครับ เดี๋ยว ลงมาลงมา โอเค ลงไปข้างล่างเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลงไป เอา ต้องล่อให้มันไปทางใดทางหนึ่งที่ถูกต้องอ่ะ ซึ่งไม่ใช่ซ้ายและขวา เอาใหม่เอาใหม่ งงกับวิธีผ่านด่านมาก อ่ะลงไปข้างล่างไป โอเค ต่อต้องให้ไปข้างล่างอย่างเดียวสินะดูท่าทาง ไปผิดทางอีกเจริญ เริ่มใหม่ป่ะเนี่ย โอเค ลงครั้งที่หนึ่ง ลงครั้งที่สอง โอเค มีให้ลงอีก อ๋อ ต้องลง4ครั้ง โอ้โถเอ้ย เฮ้ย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  ไม่ดานมันเคลื่อนอย่างนี้ มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่นอน อ๋อ มีอุปสรรคมาขวาง โอ้ย โอเคครับ แล้วก็ตก โอเค รู้วิธีผ่านแล้ว ต้องลงให้ครบ4ครั้ง หรือไม่จำเป็นต้องลงวะ อ่ะ อย่างเช่นไปทางขวาใช่ป่ะ เราก็ไปทางขวาตามมันดิ เข้าใจอ่ะ อ่ะ ไปทางขวาอีก เราก็ไปขวาตาม อันนี้ลง เราก็ลงตาม ใช่ไหม อันนี้ก็ลง เราก็ลงตาม แค่นี้เอง โอ้ กว่าจะไขปริศนาออก โอเค เซฟก่อน เป็นอันว่าผ่านด่านนี้แล้วนะฮะ ไม่เป็นไร เบื่อไอ้อินซีตัวนี้มากเลย อินซีหรืออีกาวะ <laughs> โอเค อย่าตก อย่าตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางอีด่วน ทางอีด่วน อีจ๋า อีจ๋า เดี๋ยวนะ โอเค ทางอีจ๋าช่วยด้วย โอเค โอเค สิ้นสุดด่านสินะ มึงยังจะเจอไอ้นี่อีกเหรอ ลงมาเก็บพอดี โอเค ไม่น่าไว้ใจเลย ช่วยกูทีเดียว ฮึบ นั่นไง แล้วให้กูไปยังไง ใช้รัดเหรอ รัด ตรงนี้โอเค ฮึบ โอเค ถึงบอสสักที ครับในที่สุดก็จะได้เจอกับบอส หลังจากที่ มุมานะพยายามกันเยอะเหลือเกิน อันนี้ เรียกพวกเหรอ โอ้โหพวกเยอะนะ อุ้ยมีหนามด้วยมึงเป็น Needle Man เหรอฮะ เออนั่นแน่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 อันนั้นแน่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 แหมชักไกเหรอครับ ชักไกทำไมครับ พี่เป็นเว็บสไปดัตเหรอครับ ฮะ มึง Needle Man ผสมเว็บสไปดัตหรือไงครับเนี่ย อะจู Needle Man ผสมเว็บสไปดัตเหรอครับ แหม <laughs> โอ้ยเหนื่อย คนเล่นเหนื่อยครับ โอเคก็ ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ